คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งงานนะคะ นั่นก็คืองานที่ชื่อว่าถนนสายวิทยาศาสตร์ประจำปี 2565 ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับงานถนนสายวิทยาศาสตร์ประจำปี 2565 นะคะ เป็นงานที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้จัดขึ้นนะคะ เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมกิจกรรมโดยในปีนี้นะคะ เป็นการจัดงานทั้งแบบออนไลน์และก็ on hand ค่ะ โดยให้น้องๆเยาวชนได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าถึงประสบการณ์การเรียนรู้แบบใหม่ๆ ในหลายรูปแบบนะคะ ทั้งเรื่องราววิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยความสนุกสนานและก็เข้าใจง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า What am I ทายวิทย์คิดสร้างสรรค์ กิจกรรม Science Around Us นะคะ ที่บอกเล่าถึงวิทยาศาสตร์รอบๆตัวเรา กิจกรรมหอคอยรับน้ำหนัก ปลุกความเป็นนักประดิษฐ์ของเรานั่นเองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ อีกทั้งยังให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยนะคะ ให้เด็กเยาวชนได้รู้จักดูแลป้องกันตัวเอง ให้ห่างไกลจากโควิด-19 อย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองเด็กๆเป็นจำนวนมาก โดยทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะคะ จะใช้รูปแบบการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นต้นแบบในการจัดงานครั้งต่อๆไปอีกด้วยค่ะ
ใครที่สนใจนะครับ เข้าไปติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ถนนสายวิทยาศาสตร์ Science Avenue นะครับ หรือจะไปอัปเดตข่าวสารได้ที่ www.nsm.or.th นะครับ ไปกันได้เลยครับ
ค่ะ